เนื่องในโอกาสวันสถาปนาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครบ ห้าสิบเอ็ด ปี พี่ก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนการทางพิเศษนะคะ ร่วมภาคภูมิใจกับองค์กรของเรานะคะ ซึ่งทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยมา ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว ถือเป็นวัยกลางคนนะคะ แต่เรายังต้องเดินก้าวต่อไปนะคะ อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยร่วมกันผลักดันนะคะ ขับเคลื่อนนาวาลำนี้นะคะ ไปเพื่อช่วยประเทศชาติต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สดชื่นแจ่มใสในวันครบ ห้าสิบเอ็ด ปีของเราต่อไปนี้นะคะ
ครับในโอกาสที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับที่เราสรรสร้างความสะดวกสบายให้กับพี่น้องทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ผมขอให้พี่น้องเราทุกคนนะครับมีความภาคภูมิใจและมีความสุขกับการทำงานนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขต่อเนื่องเพื่อให้หน่วยงานเติบโตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ในโอกาสครบรอบวันสถาปนาการทางพิเศษปีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ขอให้การทางพิเศษ เรามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นทางเลือกในการเดินทางที่สำคัญของประชาชนนะครับในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดครับ รวมทั้งขอให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆพนักงานและผู้ปฏิบัติงานให้การทางพิเศษทุกท่านนะครับ มีกำลังกายกำลังใจแข็งแกร่งนะครับเป็นเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนหน่วยงานให้เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้ามั่นคงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ขอให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยอยู่คู่กับผู้ใช้ทางตลอดไป แล้วก็ขอให้พนักงานทุกคนนะคะ รวมทั้งลูกจ้างมีความสุขในบ้านหลังนี้ตลอดไปค่ะ เย้
ครับในโอกาสที่การทางพิเศษครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบสอง ที่ผ่านมาพี่ๆก็ได้นำพาการทางพิเศษ เจริญเติบโตก้าวหน้ามาได้ดี สามารถแก้ไขปัญหาจราจรของกรุงเทพได้อย่างดี และก็ผลประกอบการต่างๆ ก็ดีมาโดยตามลำดับ ดังนั้นน้องๆก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลและนำพาการทางพิเศษให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณครับ